เว็บเพจแรกของโลก จุดเริ่มต้นของศตวรรษที่ 21 เคยสงสัยกันไหมครับ เว็บไซต์ที่เราถ่ายกันในยุคปัจจุบันนั้น มันมาได้อย่างไร ใครเป็นคนคิดขึ้นมา และมันมีไว้เพื่ออะไร แต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษนั่นคือ เว็บแรกที่กำเนิดขึ้นมาบนโลกของเรานั้นเป็นเว็บอะไร มาหาคำตอบไปด้วยกัน ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของมันก่อน เว็บไซต์นั้นมีการทำงานเหมือนห้องสมุดที่มีบรรณารักษ์ดูแลตลอดเวลา เปรียบเหมือนโปรแกรมเบราว์เซอร์ที่เป็นห้องสมุดไว้เก็บข้อมูล ส่วนหนังสือนั้นเป็นระบบ Hypertext แสดงหน้าต่างให้เราเห็นว่ามีอะไรอยู่ในนั้น เจ้าตัวเบราว์เซอร์นั้นมันจะแสดงในรูปแบบโปรแกรมค้นดูเว็บเชิงกราฟิกมีอยู่หลากหลายมิติ ในรูปแบบไฟล์คือ HTML และสามารถรองรับไฟล์อื่นๆได้ และมีระดับการเข้าถึง ยกตัวอย่างเช่น ลำดับสูงสุด System ควบคุมการทำงานทั้งหมด รองลงมา Admin ผู้ควบคุมทรัพยากรในระบบ ลงมาอีกระดับ User คือผู้ใช้งานเว็บไซต์ โดยปกติทั่วไปแล้ว เว็บไซต์ส่วนใหญ่จะจำกัดการเข้าถึงแค่ User เพียงเท่านั้น อาจจะมีให้ควบคุมบริการบางอย่าง แต่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนลึกได้
What? I don't get what happened.
เว็บไซต์ปกติทั่วไปแล้ว การทำงานของมันจะไม่ได้ซับซ้อนมากนัก มักจะมีลักษณะการทำงานแบบ Client ติดต่อไปหาเซิร์ฟเวอร์โดยผ่านโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ใช้โปรโตคอลเป็นตัวกลาง มักจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบผู้ใช้บริการกับผู้ให้บริการ และอีกรูปแบบหนึ่งคือเว็บแอปพลิเคชัน การทำงานของมันจะต่างออกไปเล็กน้อย แต่หน้าที่ของมันก็ยังเหมือนเดิม คือการให้บริการ ข้อแตกต่างของเจ้าเว็บแอป มันจะทำงานอย่างเป็นระบบ มีปฏิกิริยาตอบโต้กับผู้ใช้งาน ส่วนใหญ่จะมี AI คอยเก็บข้อมูลอยู่เสมอ ที่เก็บข้อมูลไปส่วนใหญ่ บางคนอาจจะคุ้นตากับคำว่าคุกกี้ และนั่นมันก็มาจากพฤติกรรมการท่องเว็บของเรานำไปพัฒนาต่อยอด และในอีกแง่มุมหนึ่งก็เอาไปขายเพื่อทำกำไร ที่เราใช้หลักๆ หรือใช้กันบ่อยๆ ก็มีอยู่แค่นี้สำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ส่วนสำคัญที่เป็นหัวใจหลักของเว็บไซต์ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ เว็บไซต์มันลอยมาหาเราได้ยังไง มาทำความรู้จักกับเครือข่ายโปรโตคอลที่สำคัญมากที่สุด เนื่องจากเป็นโปรโตคอลที่ใช้ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งประกอบไปด้วย 2 โปรโตคอลคือ Transfer Control Protocol และ Internet Protocol เจ้า 2 ตัวที่กล่าวไป เป็นหัวใจในการติดต่อสื่อสาร ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า เลขที่บ้าน ก็จริงอยู่ว่าข้อมูลในเว็บนั้นมันไม่สามารถจับต้องได้ แต่มันก็ยังแสดงออกมาให้เราเห็น เพราะอะไร
We know each other. He's a friend from work.
ต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายปีคริสตศักราช 1881 จุดเริ่มต้นของมันมาจากแร่ทองแดงที่ถูกแปลงร่างเป็นสายส่งสัญญาณ ถูกคิดค้นโดยอเล็กซานเดอร์ แกรนแฮมเบล ซึ่งมันใช้สำหรับส่งข้อมูลและเสียงในรูปแบบ UTP สายคู่บิดเกลียวที่ทำมาจากสายทองแดง องค์กรที่มีบทบาทและใช้ประโยชน์กับสิ่งนี้ในยุคนั้นคือสหรัฐอเมริกากำเนิดอินเทอร์เน็ตในนาม ARPANET ในปีคริสตศักราช 1969 เริ่มโครงการนี้เพื่อเมื่อเกิดสงครามต้องมีเครือข่ายทำงานต่อ แม้บางจุดจะถูกทำลาย และสิ่งนี้คือการทำลายกำแพงไร้พรมแดนของมนุษยชาติ การสื่อสารระยะใกล้ด้วยโทรศัพท์ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในโลกของเรา แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังห่างไกลจากโลกยุคปัจจุบันที่เราคุ้นเคย นี่ก็เป็นแค่เพียงการกำเนิดการนำส่งข้อมูลโดยใช้ไฟฟ้าและลวดทองแดงเป็นสื่อนำ ต่อมาได้มีการคิดค้นสายในรูปแบบอื่น เช่น สายโคแอกเซียม และสายใยแก้วนำแสง สิ่งที่น่าสนใจกว่าสายไฟ ยาวหลายร้อยหลายหมื่นไมล์ สิ่งที่มาทำลายขอบเขตของมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่งคือ wirelesslan หรือจะเรียกว่าเครือข่ายไร้สาย ผู้ให้กำเนิดมันขึ้นมาคือ นักศึกษามหาวิทยาลัยฮาวายในปีคริสตศักราช 1971 โดยจะอยู่ในรูปแบบ Bidirectional การทำงานของมันแค่ส่งไปและส่งกลับมาแบบง่ายๆ การทำงานในยุคนั้นเป็นการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ 7 เครื่อง ที่ตั้งอยู่บนเกาะทั้ง 4 เกาะรอบๆฮาวาย มีศูนย์กลางอยู่ที่โอฮาลู ต่อมามีการต่อยอดเพื่อใช้ประโยชน์ในหลายรูปแบบ แต่หลักๆในยุคนั้นจะเป็นการสื่อสารทางการทหารในโครงการ ARPANET เป็นส่วนใหญ่ พอมีการคิดค้นมากขึ้น ลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง สุดท้ายก็ได้ข้อสรุป ก็เกิดการวิวัฒนาการของ wirelesslan เป็นสัญญาณไร้สายรูปแบบอื่น เช่น คลื่นไมโครเวฟภาคพื้นดิน ส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้ประโยชน์โครงการ ARPANET เช่นเคย พอมีดาวเทียมก็เกิดการสื่อสารผ่านดาวเทียม พอมาถึงยุคขั้นสุดของยุคสมัยใหม่ คริสตศตวรรษที่ 21 ก็เกิดลูกรักของพวกเราขึ้นมา ได้ให้กำเนิดยุค number series G ลืมตาขึ้นมาบนโลก ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าข้อมูลนั้นส่งกันยังไง มีทั้งแบบสาย เป็นสื่อกลาง และแบบคลื่นวิทยุเป็นตัวนำ ก่อให้เกิดเทคโนโลยีหลากหลายประเภทตามมาติดๆ เพื่อการสื่อสารเพื่อเปิดการมองเห็นและแอบส่องระยะไกล ในแง่ของความมั่นคง เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปไกล กลับมาในช่วงปี 1900 ถึงปี 2000 ก่อน เพราะในช่วงนี้จะมีการถือกำเนิดเว็บไซต์แรกของโลกขึ้นมา และมันจะทำให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆ นานา จะเรียกได้ว่าทำลายกำแพง นั่นมันยังน้อยไป ต้องนิยามมันว่าทำลายภูเขา เผาทำเนียบ ระเบิดดวงดาวกันเลยทีเดียว อะไรก็ฉุดและหยุดไม่อยู่จริงๆ กับระบบ World Wide Web ในช่วงปีคริสตศักราช 1991 เซอร์ทิโมธี จอห์น เบอร์เนอร์สลี ผู้สร้างเว็บไซต์แรกของโลก ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 6 สิงหาคมปีคริสตศักราช 1991 ผ่านระบบ wirelesslan โดยใช้ URL ว่า http://info.cern.ch ซึ่งเว็บไซต์ดังกล่าวก็ยังเปิดใช้บริการอยู่ในปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นเซอร์ทิโมธี จอห์น เบอร์เนอร์สลี จากศูนย์วิจัยเซิร์ชได้คิดค้นระบบ Hypertext โปรแกรมค้นดูเว็บตัวแรกที่มีชื่อว่า World Wide Web เว็บเบราว์เซอร์และ editor ตัวแรกของโลก บนระบบปฏิบัติการ NeXTSTEP ของ Steve Jobs และสร้างเซิร์ฟเวอร์เว็บขึ้นมาที่เรียกว่า Hypertext Transfer Protocol Daemon มันเป็นที่นิยมมากกับนักวิจัย แต่ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่กับบุคคลทั่วไป บังเอิญว่าเว็บได้รับความนิยมอย่างจริงจังเมื่อ ศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา ได้คิดค้นโปรแกรม Mosaic ซึ่งเป็นโปรแกรมค้นดูเว็บเชิงกราฟิก หลังจากนั้นทีมงานที่ทำ Mosaic ก็ได้ออกไปเปิดบริษัท Netscape เพื่อดึงดูดนักลงทุน ต่อมาก็มีหลายบริษัทเกิดขึ้น และมีโปรแกรมเบราว์เซอร์ออกมาติดๆกัน 4 ปีให้หลังเซอร์ทิโมธี จอห์น เบอร์เนอร์สลีได้ก่อตั้งกลุ่มบริษัท World Wide Web ปีคริสตศักราช 1994 ขึ้น ที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT ต่อมาหลังจากนั้นก็เกิดโครงการ Semantic Web และเป็นอีกก้าวสำคัญที่ส่งผลอย่างมากจนถึงปัจจุบัน และได้กำเนิด AI Robot เว็บไซต์ที่เรียนรู้และเก็บข้อมูลจากมนุษย์ โดยไม่มีการควบคุมจากมนุษย์เลย เซอร์ทิโมธี จอห์น เบอร์เนอร์สลีได้ให้นิยามเว็บไซต์ว่า เพื่อให้ผู้คนสามารถแชร์ข้อมูลต่างๆ ซึ่งมีอยู่เพียงชิ้นเดียวร่วมกันได้ โดยอาศัยระบบอินเทอร์เน็ตกล่าวง่ายๆ คือ แทนที่จะต้องส่งข้อมูลที่มีอยู่ในมือให้กับคนอื่น ผลัดกันดู เราสามารถนั่งดูข้อมูลดังกล่าวในเวลาพร้อมๆกัน บนเว็บไซต์ โดยไม่ต้องอาศัยอยู่ที่เดียวกัน และระบบดังกล่าวก็เปิดเผยข้อมูลเป็นสาธารณะ ให้แก่ผู้คนและองค์กร โดยไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้น และไม่เคยจดทะเบียนลิขสิทธิ์การคิดค้น รวมทั้งไม่เรียกค่าตอบแทนหรือรางวัลอื่นใดจากใคร ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการทุกรายยอมรับมาตรฐานเดียวกัน ด้วยความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ใช่พื้นฐานค่าลิขสิทธิ์ที่ถูกตีค่าด้วยเงิน เซอร์ทิโมธี จอห์น เบอร์เนอร์สลีได้รับขนานนามจากนิตยสารไทม์ให้เป็นหนึ่งใน 100 บุคคลที่ทรงอิทธิพลของศตวรรษที่ 20 ในปีค.ศ. 2005 และในปีค.ศ. 2007 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝ่ายหน้าจากสมเด็จพระบรมราชินีอลิซาเบธเป็นการส่วนพระองค์ และที่กล่าวมาทั้งหมดคือการกำเนิดเว็บไซต์แรกของโลกที่ใช้โปรโตคอลในการสื่อสาร การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ได้ส่งผลกระทบให้กับระบบอินเทอร์เน็ตยุคก่อน จากระบบ ARPANET เปลี่ยนเป็นระบบ Transfer Control Protocol และ Internet Protocol และผู้ริเริ่มการเปลี่ยนแปลงระบบนั้นคือ Nossal และมหาวิทยาลัยลอนดอนในปีค.ศ. 1982 ต่อมาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทางการทหารของสหรัฐอเมริกาได้เปลี่ยนมาใช้ระบบดังกล่าวเช่นกัน เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีค.ศ. 1983 โครงการ ARPANET ถูกปลดประจำการอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1990 หลังจากการเปิดตัวของ National Science Foundation Network โลกเสรีได้ก่อกำเนิดขึ้น สามารถเข้าถึงการสร้างสรรค์ เรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเกิดสังคมใหม่ๆ ทุกอารยธรรมเข้าหากันเพื่อแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน และในอีกความหมายหนึ่งในความหมายสวยหรูเหล่านั้น ก็คือการควบคุมข้อมูลอันมหาศาลก็ยากขึ้นเช่นกัน พอมันสามารถเข้าถึงรายบุคคลในระดับที่สามารถเจาะจงเป็นคนๆแล้ว ปัญหาที่กัดกินมาตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงปัจจุบัน นั่นคือ สิทธิความเป็นส่วนตัว นั่นมันก็ทำให้เกิดระบบใหม่ขึ้นมา โปรโตคอลในยุคใหม่จึงกำเนิดขึ้นเป็น Hypertext Transfer Protocol Second มันคือระบบรักษาความปลอดภัยผ่านโปรโตคอล Transport Layer Security ซึ่งมันจะมีเกราะ 3 ชั้นคอยปกป้อง แต่มันก็ยังมีเว็บไซต์บางประเภทที่สามารถทะลวงเกราะสุดหินนี้ได้
There's so much porn!
และอย่างที่รู้ๆกันดี ผู้ใช้งานมอบข้อมูลส่วนตัวไปให้ โดยเต็มใจเพื่อแลกกับเนื้อหาบางอย่าง หากคิดว่าได้ประโยชน์ win-win กันไปก็โอเค แต่หากไม่เป็นแบบนั้น เรื่องส่วนตัวอาจจะไม่เป็นเรื่องส่วนตัวอีกต่อไปใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ก็คงพอเดาออกกันแล้วว่าเว็บไซต์มีรากฐานมาจากอะไร ในทุกๆลำดับยุคสมัย และช่วงที่สรุปมานั้น จะมีองค์กรหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ อย่าลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนดาบสองคม ต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ และเข้าใจเพื่อป้องกันตัวจากมัน มันไม่สำคัญว่าวิทยาศาสตร์สร้างอะไรขึ้นมา ตรรกะและแนวคิดต่างหากที่สำคัญ ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ผมตั้งใจทำคอนเทนต์นี้มาก เพื่อเป็นโล่เป็นขวานให้กับทุกคน ฝากติดตาม YURN MOONG TV และมาพูดคุยกันนะครับ